ถ้าจริตการทำงานของคุณกับเจ้านายสวนทางกันตั้งแต่แรก ความเก่งของคุณจะยิ่งทำให้เขากลัวคุณครับ คุณเคยเจอไหมครับ คนที่ทำงานเก่งโคตรๆผลงานระดับท็อป แต่หัวหน้ากลับระแวงทุกฝีก้าวไม่ยอมให้โต ถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้ยินดีด้วยครับ คุณกำลังโดนคำสาปเดียวกับอุยเอี๋ยนขุนพลที่เก่งรองจากจูล่ง แต่ขงเบ้งจ้องจะเชือดตั้งแต่วันแรก ปัญหานี้แก้โคตรยากครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องงาน แต่มันเป็นเรื่องของใจครับ ก่อนผมจะเฉลยวิธีละคำสาปนี้ กด save คลิปนี้ไว้เตือนใจ วันที่คุณรู้สึกว่านายไม่รัก และฝากกดแชร์ ไปให้เพื่อนคนเก่งที่กำลังน้อยใจเจ้านาย ช่วยไปกู้ความมั่นใจเขาให้หน่อยนะครับ ทำไมขงเบ้งถึงเกลียดอุยเอี๋ยน มันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เจอกันครับ อุยเอี๋ยนฆ่าเจ้านายเก่า เพื่อเปิดเมืองต้อนรับเล่าปี่ เขาคิดว่านี่คือผลงานชิ้นโบแดง แต่ขงเบ้งมองเห็นกระดูกกบฏที่ท้ายทอย แล้วสั่งประหารทันที ขงเบ้งมองว่าคนที่ทรยศนายเดิมเพื่อผลประโยชน์ วันหน้าก็ต้องทรยศเราแน่ๆ แม้เล่าปี่จะขอชีวิตไว้ แต่อุยเอี๋ยนก็ถูกแปะป้ายว่าไว้ใจไม่ได้ไปตลอดชีวิตครับ ทำดีเสมอตัว ทำชั่วโดนซ้ำเติมทันที ในทางจิตวิทยานี่คือ first impression bias ที่มันรุนแรงมากครับ อุยเอี๋ยนพลาดที่จะโชว์ความ aggressive มากกว่าความ loyalty แถมยังชอบเสนอแผนเสี่ยงๆ ที่ขัดกับสไตล์ของขงเบ้งที่ play safe จำไว้นะครับ ถ้าจริตการทำงานของคุณกับเจ้านายสวนทางกันตั้งแต่แรก ความเก่งของคุณจะยิ่งทำให้เขากลัวคุณครับ ทางแก้มีทางเดียวครับ ต้องพิสูจน์ความไว้ใจให้เสียงดังกว่าความเก่ง ข้อห้ามครับ อย่าพยายามโชว์เหนือ หรือข้ามขั้นตอนการตัดสินใจของหัวหน้าประเภทนี้เด็ดขาด และสิ่งที่ต้องทำต้องหมั่นรายงานตัวบ่อยๆทำให้เขาเห็นว่าทุกก้าวที่คุณเดินอยู่ในสายตาและกติกาของเขาเสมอ การบ้านคืนนี้ครับ ลองสังเกตหัวหน้าของคุณดูว่าเขาชอบสไตล์ไหน ชอบเสี่ยงหรือชอบชัวร์แล้วพรุ่งนี้ลองปรับวิธีนำเสนองานให้เข้ากับจริตเขาดูครับ จูนคลื่นให้ตรงกันก่อน แล้วความเก่งของคุณจะฉายแสงทันที ลุยครับ